นิ่งบ้านสวยไหมลูก
สวยไหมมาเที่ยวได้นะครับ
เฮ้ยพ่อ เดี๋ยว เมื่อกี้เราเคยมาเที่ยวใช่ไหม
เคยมา
ใช่ นิ่งเคยมาเตะบอลไหมตอนนั้นอะ
นี่เคยมาเตะบอลเล่นสนามหญ้าตรงนั้น
ตอนนั้น
โอ้รถติดอะไรเนี่ย
โมงได้ด้วยเพราะว่าตอนนั้นโมงไง
มองได้ด้วยเหรอ
โมงหัว เอียงไปมาเลย
ใช่ใช่กี่รถติดอะไร
ก็น่าจะเบียดเบียดกัน ช่วงนี้เจอปัญหาอะไรนะออมบอก
อันนี้มันไม่ขึ้นอะพยากรณ์อะ
พยากรณ์ อากาศไม่ขึ้นต้องไปตั้งตรงไหนนั่นแหละ ตรงการจัดการส่วนบุคคลอะไรนะ มันก็จะชอบบอกว่าอะไรนะ การถ่ายโอนข้อมูลล้มเหลว
ข้อมูลไม่สำเร็จเออ
ไม่สำเร็จแต่เราก็กดเรื่อยๆ
อืม
กดจนมันสำเร็จ <laughs> มันจะเออหน่อย
มีอยู่สองรอบ ชาร์จแบตไม่สำเร็จ
เหรอ
ไม่หรอกเพราะว่าเราพอเวลานี้เรา off cut out เบรกเกอร์ใหญ่ลงไง
อ่า
มันอาจจะแบบ ระบบมันยังไม่เต็ม loop ไหม
อืม
อืมใส่มีการ์ดแล้วมันยังไม่พูดว่า charging เงี้ยก็
อ๋อต้องให้มันพูดก่อนนะ
ใช่ใช่ โหวันนั้นชาร์จตอนกลางวันอะชาร์จแป๊บเดียวอะ
อ่า ทำไม
สายร้อนเลยอะ
ทำไมต้องชาร์จกลางวัน
ก็ ชาร์จคืนนั้นมันไม่นี้ใช่ป่ะแล้วเห็นแล้วแหละว่ามันชาร์จไม่เข้าแต่ง่วงนอน
อ๋อ อืม
จะเที่ยงคืนละก็เลยไม่ออกมา
ช้าง
ตอนสายๆมาชาร์จ
อืม
สายไฟร้อนเลยอะ
อืม
ช้าง
เออ
ช้าง
ช้างอยู่ไหนลูก
เนี่ยช้างลูก
อ๋อ
นี่ช้าง
อ๋อช้างอยู่เสื้อพ่ออ๋อพ่อใส่เสื้อทีมชาติไทย
แต่นี่
ตลาดลับแลนะมาเที่ยวกันได้นะคะ เราก็ยังไม่เคยไปเลยอะ
เออ
เอ้
มุมนี้สวยดีนะ
ย
นี่ไงลูกเซเว่นที่เรามา
ไหน
นี่ไง
มีเครื่องบินด้วยเหรอลูก
มีไหม นี่เหรอลูกที่นิ่งบอกอ่ะ อันไหนอะแสดงว่าบ้านปู่ย่าดิ
ต้องไปที่หนองบัวลำพูแน่เลย ตอนนี้กี่กิโลแล้วเราขับมาได้อะ
27,654 โล อีกนานเพราะว่า
เออ
จะคลอดไง มันไม่ค่อยได้ขับไปไหนหรอก
ไม่ก็ได้ขับไปขายประกันละ
ฟ้าก็ตาย
อืม
ฟีฟ่าก็ได้วินนิ่งก็ได้เหรอ
ฟ้าก็ตายไม่ยอมออกมาสักท
โอี้ย
โอ้ยถ้าน้องออกมาเลี้ยงน้องเลยนะ
แต่เลี้ยงไม่ได้พี่ต้องดูการ์ตูน
พี่ต้องดูการ์ตูน
แต่พี่ต้องดูในเสา
ดูแต่การ์ตูนไดโนเสาร์
อ๋อแต่ตัวสีดำทำไม
ขายอะไรตรงไหนอ่ะ
เออ ทำไมวินนิ่งเห็นร้านไอติมตอนไหนเนี่ย
ก็ขับรถผ่านนี่ไง
โอ้เห็นร้านไอติม
จำได้ไงไปทางนู้นลูกลงบันได
รถจอดอยู่โน่น ลงบันไดไป วินนิ่งจำได้ไหมพาวินนิ่งพาใครมาให้นะตรงนี้ พาใครมาให้อาหารปลานะตรงนี้
ปีละ พาเพื่อนชื่อพีอะไร ที่มาให้อาหารปลาวันครั้งนู้นอ่ะปีละ เจ๊
พี่เจนะ
เพื่อนมีนิ่งเหรอ
เพื่อนวินนิ่งไง เรา
อาโซดูลูก เดี๋ยวมันจะตก
ดูหนองพะแล
สูงนะเนี่ย เอานั่งตรงนี้แหละ
โอ้โหโยนไกลจัง
ดูนะ
โอ้ทั้งกินไอติมทั้งให้อาหารปลา ฟีฟ่าอยู่ไหนฟีฟ่า
เฮ้ยเฮ้ย ไอปลาตัวเล็กกระโดดด้วย
เหรอ
ตัวเท่าหัวแม่มือ
ฟีฟ่าอยู่ไหนไหนให้ดูฟีฟ่าหน่อย อ๋อฟีฟ่าอยู่นั่น วินนิ่งก็กินแต่ไอติม โอ้โหแสดงว่าตรงนี้ปลาไม่มีคนมาให้นะคนส่วนใหญ่ให้แต่ตรงนู้น
เตี้ยๆลูกปลาน้อย ดูดิตรงนี้ตรงปลาที่มันเป็นปลาตัวน้อยเยอะมาก
โอ้โห
ปลาใหญ่อยู่นู่นหมดเลย
วินนิ่งเอาที่เป็นเม็ดๆให้มันหน่อยลูก โอ้โห เอาเป็นเม็ดๆให้มันหน่อยมันน่าจะได้กินกันเยอะ
นะคะ
เว้ย
เทเลยแม่เทมันออกมา
ฮะ
พี่นิ่งเทไอ้ก้อนนะ
แม่มาเทนี้
โอเคให้แม่วางใช่ไหม เว้ย
เว้ย แตวแตวแตว อ้าวจะนั่งหน้ากับแม่เหรอ
ไม่นั่งไม่นั่งขึ้นมาไงลูกก็ตามมาไง เอาลูกขึ้น
ไปขึ้นรถเลย